นี่ สายไหม นะเพิ่งจะเอาลงมาเมื่อกี้นี้ไม่ได้ถ่ายรูปไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้นะครับเพราะว่าย่านแม่มันตอดก็เลยไม่กล้าถ่ายรีบๆเอา
โอ้ยย่อยกับโปกๆอยู่น้ำเลย
ทีนี้มันก็เลยย้อยปกปกเอามามุดเถอะ
มาลงนี่
กะละมัง
เอามา
สด
เอามา นี่นะครับ
เออ
สดสดใหม่ๆเพิ่งลงมาเมื่อกี้เบิงเฮียเบิงเฮียเฮียออกมันฮ้อน เบิงเฮียมันออกนี่เบิงหัวน้ำครับเบิงหัวน้ำ ท่อแขนนี่เพิ่นว่า
เท่าแขน
บักไงเบิ่งน้ำดำจุ่มกุมอยู่พี่น้องเบิ่งน้ำดำจุ่มกุมอยู่
น้ำผึ้งเดือนห้า น้ำผึ้งเดือนห้า
เบิ่งไหลเบิ่งเพิ่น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 ไหลพี่น้อง นี่นะ สุดยอดนี่ครับ20 ปีที่เอารังผึ้งมา
อืม
ที่เจ้าของพื้นที่บอกให้มาเอารังมิ้ม20 ปีผ่านมานี่ดีที่สุด นะครับส่วนมากก็จะเจอรังล่างมั่งเจอรังเล็กๆมั่ง นี่รังนี้สุดยอดนะเดี๋ยวเราไปเอาน้ำออก
น้ำออก
น้ำผึ้งน้ำผึ้ง
น้ำผึ้งเราไม่ใช่พูดผิดครับ ขออภัยพูดผิด
น้ำผึ้งน้ำผึ้ง
พูดโต๊ดไปหน่อยนึง
ทำคือ
ขออภัยเราพูดโต๊ดไปหน่อยนึงเมื่อกี้นี้เอาน้ำผึ้งออกครับ นี่นะครับก่อนอื่นนี่เอาด่างมันออกก่อน นะ เอาด่างมันออกก่อน แต่ว่าถ้าซาข้อนี้กะ อันนี้มันถือขี้ดินด้วยนี่
ห่างนี่สิ
ถ้าช้ากว่านี้ก็คงแต่ซากว่านี้คงที่ล่างแหละครับเพราะว่า เริ่มเห็นร่องรอยแล้ว แต่ว่า
เดือนห้า
น้ำยังเต็ม นะครับน้ำยังเต็ม น้ำยังเต็ม เมื่อกี้นี่จับค้อนถือแม่มันถือตอดมือน้อยตัวหนึ่ง แต่ว่าก็ว่าเป็นภาษาดอก
ใช่มึงเนี่ย
เอาซิบรถยาย เบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เอ้ย พูดนะ เบิ่งพี่น้อง
คุณได้
อดใจบ่อยู่หรอครับผู้ลังคนป้าพี่น้องเบิ่งเบิ่ง
ฟาด
เต็มพระถาดครับน้ำผึ้งน้ำนิ่มเต็มพระถาดเลยครับ เต็มพาถาดเลย
มันคือบ่ใส่
รังใหญ่
จาก
น้ำผึ้งเดือนห้าทำไมมันเป็น
แสดงว่าบ่ได้รีเคยเคลื่อนได้บุญ
<laughs>
บ่ได้รีไซเคิลติ
อู
มัน้คือดำดำ
เนาะ
นี่ละน้ำผึ้งแท้แท้มันก็อยู่ที่เกสรดอกไม้อยู่ที่น้ำดอกไม้ที่มันไปเอามาเห็ด
น้ำผึ้งเดือนห้าเป็นที่ละ
ดอกบักม่วงแน่ดอกบัก
ลัง แต่ดอกยังเติมตะปีตะปุย
แค่แน่ดอก สารพัดดอกเลย
เห็ดทางใหม่เด้อลูกหลานเอ้ย
แม่มันหลายบ่ล่ะ
บ่ได้ขายบ่ได้ขายได้แกงกันดอกติ
ฮะ
ก็ได้ค่าได้แข่งกัน
แม่มันหลายบ่
ได้แล้ว
หลายเติบอยู่ อุ้ยพี่น้อง มา
ค่อยสิบ่บาดเดียวนะ
มันตอดจากตัวบ่เหรอ
เจ้าสิเว้าเฮ็ดหยังเดี๋ยวเนี่ยเฮาบ่ได้ฆ่ามันเด้ล่ะ
ตอดตัวหนึ่ง
ตอนตัวหนึง
ตอดมือมันกออยู่นี่มือไปจับมันถือมันก็เลยตอดมันหนาน
ป้องกันตัวมัน
มันก็ตายได้ละตัวนั้น
ป้องกันตัวมัน
เขาจ้ำ
ได้เจ้าในไปเลย
กินอันยิบเพีย ยิบอันนี้ก้อนอันเนี้ย พวกข่อยซื้อมาตั้งแต่อัน จังหวัดเลย200
ทำเนี่ย
ซ้ำเนี่ย
บ่สองหางน้อยๆ
มีหมูของ
พูดด้วยนะ
นะโดยเป็นไรก็ไม่เป็นไรก็ให้มันเข้าไปด้วยกันมันเป็นธรรมชาติดีไม่เป็นไร ไม่เกี่ยว นะครับทีนี้
เอาถือกล้องไปด้วย
ก็ ยังไม่หมด ก็จะอมดูดไง
มันเหี่ยมันเหี่ยมันหก
มันจะหยดใส่นี่
สุดยอด
พี่น้องเอ้ยฟินขนาด
คนเดียวบ่มีซ้ำบัด
เออโอ้ย
หนึ่งข้าวเหนียวบ่
ข่อย เจ้าก็บ่บอกข่อยเอากล้องเข้ามานำ เข้าข่อยเต็มกล้องอยู่
เอ
หนึ่งข้าว้เดียวมันด้วย
ย
เอาแช่แล้วติ
เสร็จแล้ว
โอ้แช่แล้วหนึ่งเขาเดียว ตู้เย็นเนี่ย
พี่น้องของแท้ ของแท้ของแท้ของแท้
จากนาทีแล้ววะ
เสียบแม่มันย้อน
เห็นก็พูด
ใส่ปากเข้าไปปากบ่ลงปก
4 นาทีหนึ่ง
ตามหัวมัน ของแท้ของแท้ของแท้ คุ้มค่ากับการเดินทางมาอยู่เพราะว่า เดินทางมานี่ก็ประมาณสัก100 กิโล
100 กิโลคุณเลย
เอาเขาก็ว่าไปซื่อๆแล้ว งานมันหักเลยตอนนี้เพื่อให้เบรก
หากันดิ
งานมันแห้งตอน
โอ้
นี้มันจะที่แห้งกินตอนเอาไว้เอา
อย่าเอาวางไว้ถึงอย่าวางใส่ดินวางไว้ถึง
ไปหยังที่แรงไปใส่ ล้างมือกัน
หนึ่งอยู่บ่เขา
เอา เจ้าก็ไทยใจนี่ไปน้ำให้มันได้จัก หานาทีก็ยังดีเท่าหาวิก็ยังดีหานาทีก็ยังดี
หนึ่งมาหนึ่ง
บอกไปน้ำ
หนึ่ง
บอกไปน้ำ
หนึ่งกินกับน้ำผึ้งเนี่ย
น้ำเบิ่งกับเขาเจ้าติ
บอกเรา
แต่แล้วคือหนึ่งข้าวเหนียว
เออบอกเราไปหนึ่งแล้วว่าเราแซ่ไว้อยู่ มันที่ท่านในเปียบ่ล่ะ
เอามันมาจะโดนแล้ว
อ๋อ เจ้ามาซิแม่พญาแขก ว้าว
คุ้มบ่เจอนี่ ฮะ คุ้มบ่เจอ
6 นาที เดี๋ยวให้เรามาปิดคลิปก่อน
เสียนนมมิมเลยเด้อ
หยุดน้าหน่อยแต่กี้มีแต่เราตัวเอา
ได้อย่างครั้งเนี่ยคุณผู้ชม วานบ่
สุดยอดเลยอ่ะ
ก็ต้องซิมมันดู
ทำไม
ก็ได้ซิมจักเทื่อ
สุดยอดเลยอ่ะหอม เอาอันอย่างนั้น
กินน้ำ
เนี่ย
บ้วนมันน่ะ
อืม
เอาพี่โรดเนี่ย
เจ้าเอาเจ้าให้มันตุยเลยใส่เบียร์
เอาอันนี้ตู้ทั้งแซ่บอ่ะ
อันนี้มองดำๆดี
เอามาปิดคลิป
มาปิดคลิปเหรอ นะ
เอา
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวตุ้ยก่อน <laughs> พี่น้องเบิ้งอันนี้ <laughs> เบิ้งอันนี้พี่น้อง ตุ้ยได้บานนี่ นั่น พี่น้องเบิ้งอันนี้
กินคำใหญ่คือเขากินนั่นหลาย
กินนั่นจุ
กิน ซอยจุ ทุเรศเบิด
จอด
เอา
ทำคอนเทนต์มาดิ
มา เราถ่ายมาถ่ายมา
เพิ่นก็กินได้
ถ่ายมา ต้องมาจะปิดคลิป นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็
ยก
นะ กินน้ำมิมน้ำกันพี่น้อง แฝบเบิ้งน้ำมิมเดียนหาของแท้น้ำดำข้น เรื่องยังตีครับ สุดยอด สำหรับคลิปนี้ใครที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมอย่าพลาดกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินได้ทำคลิป ดีๆต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ